โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
เน็ต
สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net อีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาอัปเดตโปรโมชั่นของเครือข่าย Truemove H ระบบเติมเงินกันครับ หลังจากที่ห่างหายจากการอัปเดตโปรโมชั่นมือถือไปนานนะครับ คลิปนี้ผมได้คัดโปรโมชั่นเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดของ Truemove ระบบเติมเงิน ซึ่งณตอนนี้จะมีรหัสนี้รหัสเดียวนะครับ ที่เป็นเน็ตไม่อั้นไม่จำกัดสำหรับตัวอื่น จะเป็นแบบจำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ ซึ่งผมจะไม่นำมาเสนอในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะขอเสนอรหัสตัวนี้รหัสเดียวนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้นะครับ เป็นโปรโมชั่นสำหรับซิมใหม่ที่เปิดใช้งานไม่เกิน 7 วัน ของเครือข่าย Truemove H แต่จากการทดลองแล้วนะครับ ซิมเก่าบางซิมก็สามารถสมัครใช้งานโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับสำหรับซิมเก่า ให้ทดลองกดรหัสสมัครดูก่อน ถ้าได้รับข้อความตอบกลับมา ข้อความประมาณนี้นะครับ ข้อความว่าไม่สามารถสมัครแพ็กเกจได้ เนื่องจากยอดเงินไม่เพียงพอ กรุณาเติมเงินก่อนทำรายการอีกครั้ง ถ้าได้รับข้อความแบบนี้ ค่อยเติมเงิน แล้วกดรหัสสมัครใหม่นะครับสำหรับซิมเก่า รายละเอียดของโปรโมชั่นตัวนี้จะเป็น เน็ตความเร็ว 15 เมกแบบไม่อั้นไม่ลดสปีด มีประกันอุบัติเหตุ 100,000 บาท และมีค่ารักษาพยาบาล ครั้งละ 5,000 บาท มี True Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดให้ใช้งานนะครับ ตัวนี้อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือนนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 321 บาท รวมภาษีนะครับ สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน 900 ดอกจัน 7429 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ โปรโมชั่นตัวนี้ไม่มีโทรฟรีแถมให้นะครับ แต่สามารถเลือกสมัครเพิ่มเติมได้นะครับ รายละเอียดของตัวโปรโทรฟรีจะเป็น โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาทีตลอด 24 ชั่วโมง อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 50 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กดดอกจัน 900 ดอกจัน 4953 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ เทคนิคการใช้งานโทรฟรีแบบไม่เสียเงินเพิ่มก็คือ เมื่อเราใช้งานการโทรใกล้จะถึง 15 นาทีแล้ว ให้เรากดวางสาย แล้วค่อยกดโทรออกใหม่นะครับ หรืออีกหนึ่งวิธีก็คือ ไม่ต้องเหลือเงินไว้ในซิมนะครับ เมื่อเราโทรฟรีครบ 15 นาทีแล้ว ระบบจะวางสายให้เราแบบอัตโนมัติครับ ช่วงนี้นะครับ ทางค่ายมือถือ ปรับราคาโปรโมชั่นขึ้นสูงเลยนะครับสำหรับท่านที่ใช้งานซิมเก่าของ Truemove อยู่แล้ว ถ้าเห็นว่าโปรโมชั่นตัวนี้ราคาแพงไปนะครับ มีทางเลือกคือ สามารถใช้วิธีการย้ายค่ายทิพย์เพื่อต่อรองขอโปรโมชั่นได้นะครับสำหรับวิธีการย้ายค่ายทิพย์สามารถเข้าไปดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ให้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-Net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-Net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ